เปิดดวงสองราศีในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะโชคดีได้ลาภลอย มีดวงเสี่ยงโชค แต่จะแรงมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับผลบุญของแต่ละคน ชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดวงการเงิน การเงินดีขึ้น รายได้สูงขึ้น ได้ทั้งรายได้ประจำ และมีโอกาสหารายได้เสริมได้ด้วยบางคนเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว ไอเดียใหม่ๆ จะทำเงินให้ ความสามารถของเราสร้างเงินได้ ควรดูแลจัดการด้านรายจ่ายให้สมดุลกับเงินที่เข้ามา แถมช่วงนี้มีดวงเสี่ยงโชคเข้ามาด้วย ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ดวงการเงิน การเงินดี มั่งคั่ง เงินเดือนดี กำไรดี ยอดประกอบการดี ขาขึ้น มีโชคดี มีโชคลาภ ใช้จ่ายเพื่อครอบครัวหรือลงทุน หรือซื้อทรัพย์สินอสังหา ถ้าไม่ร่ำรวย ก็จะมีความสุข มีคนใกล้ชิดช่วยเหลือเมื่อเดือดร้อน